คืนนี้เป็นคืนที่สามในญี่ปุ่นครับ เราพักกันเก้าคนในบ้านพักเป็นหลังครับ อัตราค่าที่พักคืนละ สี่หมื่นแปดพัน เยนครับ สมาชิกของเราทั้งหมดมีเก้าคนครับ แต่บ้านหลังนี้รองรับคนได้มากกว่าสิบครับ นี่คือ ห้องครัวที่อยู่ใน บ้านพักเป็นหลังครับ อันนี้ว่าที่พ่อครัวครับ เปิดร้านด้วยนะครับอยู่ในอยู่ที่ขอนแก่นครับ มีร้านอาหารในขอนแก่นครับ มีตู้เย็นนะครับมีเมาไมโครเวฟมีกาน้ำร้อน มีอ่างซิงค์น้ำ มีเครื่องดูดควันครับ มีอุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับ มีถ้วยชามมีสิ่งของเครื่องใช้พร้อมทำครัวครับ อันนี้ห้องทีวีครับ มีทีวีขนาด สี่สิบแปด นิ้วครับ
เปิดหน่อยเปิดหน่อยกำลังถ่ายทำภาพยนตร์อยู่
อ่ามาค่ะเชิญค่ะ
ในห้องทีวีนี้ก็สามารถทะลุมาห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ
เป็นนอนสไตล์ญี่ปุ่น
เป็นนอนสไตล์ญี่ปุ่นปูกับพื้นนะครับถ้าดู ไซส์ของห้องนี่น่าจะนอนได้สบายสบายสี่คนครับหรืออาจเต็มที่ก็ได้หกคนครับ ถ้าหกคนก็ ฝั่งละสามครับ ฝั่งละสาม
ตัวว่าเราหันหัว
ตรงนี้เป็นห้องสุขานะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับแยกออกจากกันครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับมีห้องแต่งตัวด้วยครับ นี่ห้องน้ำครับ มีห้องน้ำอาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวที่ห้องนี้ครับ แปรงฟันล้างหน้าก็จุดนี้ครับ
ถั่วต้ม
ทีนี้ขึ้นบันไดครับ เป็นบันไดครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับมามืดหน่อยนะครับมันยังไม่ได้เปิดไฟโอเคครับเปิดไฟแล้วครับ เป็นห้องน้ำห้องน้ำของญี่ปุ่นสังเกตไหมครับมีที่ปรับอุณหภูมิที่ฉีดน้ำฉีดล้างก้นเรียบร้อยครับ ขึ้นบันไดมาอีกชั้นหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นที่ล้างหน้าแปรงฟัน อันนี้ก็เป็นห้องสุขาอีกห้องหนึ่งครับ เป็นบ้านต่างระดับครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งอยู่ชั้นบนครับ น่าจะนอนได้สามถึงสี่คนครับแต่ว่า เราปูที่นอนไว้แค่สองที่นอนครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ น่าจะรองรับคนได้สามสี่คนครับไม่มีคนนอนครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอน ซึ่งเป็นเตียงสองสองชั้นครับแยกออกจากกันได้ครับ